ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลิงชูเป็นร่างวิญญาณที่ก่อกำเนิดจากดาวเทียนกู่จึงถือเป็นสมาชิกของกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวแต่กระนั้นสถานะของเขายังมีความแตกต่างกับสมาชิกคนอื่นๆโดยไม่มีสายเลือดของเทวสวรรค์กาลเวลา ท่านอาจารย์เชื่อว่ากลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวจะสามารถค้นหาดาวเคราะห์ที่แข็งแกร่งและตั้งรกรากใหม่ได้ข้าหวังว่าคนพวกนั้นจะไม่ย้อนกลับมาเป็นศัตรูกับพวกเราในอนาคตหลิงชูกล่าว พวกมันไม่กล้าหรอก เฉินเซี่ยงยิ้มและโคลงศีรษะช้าๆถ้าพวกมันมีความกล้าหาญพวกมันก็จะไม่ยอมถอนตัวออกจากดาวเทียนกู่เช่นนี้หลิงชูพยักหน้าและกล่าวว่าถึงอย่างไรคนพวกนั้นก็เคยมีบุญคุณต่อข้าและช่วยพัฒนาดาวเทียนกู่หวังว่าพวกเราจะไม่ต้องลงเอยด้วยการต่อสู้กับคนพวกนั้น ปัจจุบันดาวเทียนกู่อุดมไปด้วยโลหิตโลกันคุณภาพสูงด้วยการที่กลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวจะต้องอาศัยโลหิตโลกันในการบ่มเพาะกายเนื้อขึ้นใหม่จึงช่วยพัฒนาดาวเทียนกู่ให้มีศักยภาพสูงขึ้น สิ่งที่พวกเราต้องระวังในตอนนี้ก็เทวสวรรค์กาลเวลาและวิหารกาลเวลาด้วยความแข็งแกร่งและศักยภาพของดาวเทียนกู่ก็ย่อมทำให้พวกบัดซบเหล่านั้นต้องการครอบครองเฉินเซี่ยงกล่าว ขณะนี้กระจกเทพหกวิถีได้ปลดปล่อยแก่นดาราโบราณจำนวนสามสิบหกดวงน้องสาวเสี่ยวจึงจัดวางแก่นดาราเหล่านั้นรอบด้านดาวเทียนกู่สร้างเป็นมหาข่ายพลังป้องกัน เฉินเซี่ยงใช้ตราหยกสื่อสารติดต่อหาชัยเหลียนและเฉินเทียนหูบอกให้พวกเขากลับเข้าสู่ดาวเทียนกู่ล่วงหน้าพร้อมขอให้ช่วยขับไล่กองกำลังที่เป็นแนวร่วมของวิหารกาลเวลาและเทวสวรรค์เว้า เขาต้องการจัด จัดระเบียบดาวเทียนกู่ใหม่ทั้งหมดซึ่งปัจจุบันยังมีเครือข่ายของสามมหาเทพแดนอัคคีรวมถึงปีศาจยูเสเวียกระจายตัวอยู่ทั่วดาวเทียนกู่ แม้ปัจจุบันพวกมันจะไม่ถือเป็นภัยคุกคามอย่างไรนักแต่เฉินเซี่ยงไม่ต้องการให้มีพวกมันปะปนอยู่ในดาวเทียนกู่และตัวเขาเพียงลำพังย่อมไม่อาจขับไล่พวกมันได้ทั้งหมด แดนอัคคีมีความเปลี่ยนแปลงทางขั้วอำนาจครั้งใหญ่เดิมทีกองกำลังสามมหาเทพแดนอัคคีและปีศาจยู่เสวียถือเป็นมหาอำนาจแห่งแดนอัคคีแต่หลังจากที่เทวสวรรค์เว้าปรากฏตัวอำนาจของสามมหาเทพแดนอัคคีและปีศาจยู่เสวียก็ถูกลดลงพร้อมเข้าเป็นเครือข่ายใต้บัญชาของเทวสวรรค์เว้า สำหรับปีศาจอยู่เสวียนั้นกำลังตกอยู่ในสภาวะวิกฤตเนื่องจากพวกมันถูกกองกำลังเทวิโลกัตโจมตีอย่างหนักส่วนเจ้าปีศาจอยู่เสวียก็ถูกสังหารโดยเฉินเซี่ยง หลังจากเฉินเซี่ยงยึดครองดาวเทียนกู่ก็ถือได้ว่าเขาเป็นเจ้าแห่งแดนอัคคีปัจจุบันไม่มีใครสามารถทัดเทียมอำนาจของเขาได้แต่หากเทวสวรรค์กาลเวลาแย่งชิงดาวเทียนกู่ได้สำเร็จพวกมันก็จะเป็นมหาอำนาจแห่งแดนอัคคี เฉินเซี่ยงไม่ได้หวาดกลัวการมาของมหาวิหารเทวสวรรค์แต่กระนั้นเขาไม่คิดประมาทจึงมีการเตรียมความพร้อมล่วงหน้า เขาคิดว่าจะต้องมีบุคคลที่แข็งแกร่งกว่าซวนหยวนหลิงและซวนหยวนฟงดังนั้นเขาจำเป็นต้องเตรียมแผนรับมือ ดาวเทียนกู่ในปัจจุบันมีสถานะพิเศษอย่างมากสามารถกล่าวได้ว่ามันเป็นหัวใจสำคัญของอาณาเขตแดนอัคคีเนื่องด้วยสายโลหิตโลกันทั้งหมดในแดนอัคคีถูกชักโยงมาเชื่อมต่อกันที่ตำแหน่งของดาวเทียนกู่ ในกรณีที่เทวสวรรค์ว้าวสามารถยึดครองดาวเทียนกู่ได้สำเร็จเฉินเซี่ยงก็เตรียมแผนรับมือขั้นเด็ดขาดเอาไว้แล้วและนั่นคือการทำลายดาวเทียนกู่ด้วยตนเอง ภายใต้การควบคุมของน้องสาวเสี่ยวจิงในที่สุดแก่นดาราโบราณแต่ละตำแหน่งรอบดาวเทียนกู่ก็ได้เชื่อมต่อและผสานพลังกันอย่างสมบูรณ์กลายเป็นมหาข่ายพลังป้องกันที่ทรงพลังอย่างยิ่ง หลังจากจัดตั้งมหาข่ายพลังป้องกันเสร็จสมบูรณ์แล้วเฉินเซี่ยงจึงควบคุมกระจกเทพหกวิถีให้ย่อตัวเล็กลงก่อนจะทะลุมิติเข้าสู่ห้วงมิติแกนกลางดาวเทียนกู่โดยมีหลิงชูร่วมเดินทางไปพร้อมกัน ปัจจุบันแก่นพิภพในห้วงมิติแกนกลางดาวเทียนกู่มีลักษณะเป็นเหมือนหัวใจขนาดยักษ์ย้ายที่กำลังเต้นเป็นจังหวะจังหวะ แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงเคยพบเห็นแก่นพิภพหรือแก่นดาราในลักษณะนี้มาแล้วและมันเป็นครั้งที่เขากับน้องสาวเสี่ยวจิงขึ้น ขึ้นไปยังโลกันเทียนกู่ชั้นที่สอง อย่างไรก็ตามแก่นพิภพของดาวเทียนกู่มีขนาดใหญ่กว่าแก่นพิภพดาวเคราะห์ที่เขาเข้าสำรวจอีกทั้งพลังแสงสีทองที่ปรากฏก็ยังมีความเข้มข้นกว่าอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้แก่นพิภพของดาวเทียนกู่ยังถูกห่อหุ้มไว้โดยชั้นผลึกแข็ง เฉินเซี่ยงและน้องสาวเสี่ยวจริงจริงจริงจำได้ว่าภายในห้วงมิติแกนกลางดาวเคราะห์ของโลกันเทียนกู่ชั้นที่สองจะเป็นแหล่งฟักไข่อสุรกายเกล็ดทองซึ่งมีอสุรกายเกล็ดทองถือกำเนิดอย่างไม่รู้จบ ดังนั้นเมื่อได้เห็นลักษณะแก่นพิภพของดาวเทียนกู่ณตอนนี้ทั้งสองจึงรู้สึกกังวลอย่างมากเพราะไม่ต้องการให้มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่พบเจอมา ทั้งเฉินเซี่ยงและน้องสาวเสี่ยวจิงต่างก็คิดว่าจะต้องหาวิธีแก้ไขสถานการณ์นี้อย่างเร่งรีบ ท่านอาจารย์การพัฒนาของดาวเทียนกู่ยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมันอาจไม่มีที่สิ้นสุดหลิงชูกล่าวขึ้นแก่นพิภพเปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว ตอนนี้มันเป็นเหมือนหัวใจของสิ่งมีชีวิตหรือจะเป็นไปได้ว่าขั้นต่อไปมันจะเพาะบ่มกายเนื้อและกลายเป็นมหาอสูร แก่นพิภพสีทองเต้นเป็นจังหวะหัวใจและในทุกๆจังหวะการเต้นมันจะวาบแสงสีทองเจิดจ้า แสงสีทองนั้นคือพลังงานจากโลหิตโลกันคุณภาพสูงที่ไหลออกมาจากสายโลหิตของห้วงมิติซึ่งจะแพร่กระจายออกไปยังผิวโลกหล่อเลี้ยงสรรพสิ่งทั้งหลายในดาวเทียนกู่ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ต้นไม้พันธุ์พืชหรือสายน้ำลำธารก็ล้วนแล้วแต่ต้องการพลังงานจากโลหิตโลกันเพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งด้วยกันทั้งสิ้นหลิงชูอันที่จริงเจ้าเป็นสติวิญญาณดาวเทียนกู่ไม่ใช่หรือ แต่แล้วไฉนเจ้าจึงไม่รับรู้สถานการณ์ของดาวดวงนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวถามปนหัวเราะ ท่านอาจารย์จริงอยู่ว่าข้าเป็นสติวิญญาณของดวงดาวนี้แต่ช่วงหลังๆกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวช่วยพัฒนาดาวเทียนกู่จึงมีการแยกความสัมพันธ์ของข้าและดาวเทียนกู่ออกจากกันว่าแล้วหลิงชูก็ถอนหายใจอย่างอดไม่ได้ มันเป็นความเสียหายอันใหญ่หลวง หลวงของเจ้า เจ้าเป็นสติวิญญาณของดาวดวงนี้และเปรียบได้ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นดั่งกายหยาบของเจ้าแต่คนพวกนั้นล่อลวงเอาร่างกายของเจ้าไปพิโทพิถัง เฉินเซี่ยงส่ายหัวมันช่วยไม่ได้เลยจริงๆข้ายอมรับว่าตนเองไร้เดียงสาข้าเกิดมาอย่างเดียวดายและเมื่อพบกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวที่โลกันเทียนกู่ชั้นสองข้าจึงคิดว่าได้เจอคนที่เป็นเหมือนกันสมควรเป็นพวกพ้องที่วางใจได้หลิงชูกล่าวยังดีที่ข้ามีท่านอาจารย์อย่างท่านไม่เช่นนั้นข้าคงจะแย่แน่ๆจริงสิหลิงชูข้ารู้สึกว่ากลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวสามารถเข้าออกที่นี่ได้ตามอำเภอใจทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามพร้อมกับมองไปรอบๆข้าไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเพราะอะไรหลังจากยึดครองพื้นที่แกนกลางดาวเคราะห์คนพวกนั้นก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในนี้หลิงชูส่ายหน้าช้าๆคนพวกนั้นมีความเชี่ยวชาญในวิธีต่างๆข้ารู้แค่ว่าคนพวกนั้นได้ปรับแต่งสถานที่แห่งนี้แต่ไม่รู้ว่าคนพวกนั้นลงมืออย่างไรและจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ใดตามมา เฉินเซี่ยงปลดปล่อยกระจกเทพหกวิธีก่อนจะขอให้น้องสาวเสี่ยวจิงช่วยตรวจสอบ ขอเวลาข้าตรวจสอบสักครู่ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวนางควบคุมกระจกเทพหกวิธีขยายใหญ่พลันปลดปล่อยลำแสงฉายไปที่แก่นพิภพที่เป็นเหมือนหัวใจ เฉินเซี่ยงต้องการแก้ไขห้วงมิติแกนกลางดาวเทียนกู่ให้กลับคืนสภาพเดิมตราบใดที่ทำความเข้าใจถึงสถานการณ์ของห้วงมิติแกนกลางได้แน่ชัดพวกเขาก็สามารถทำการแก้ไขและหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตหลิงชูเมื่อไม่นานนี้ข้าได้ไปยังโลกันเทียนกู่ชั้นที่สองและได้เข้าสำรวจห้วงมิติแกนกลางดาวเคราะห์ของที่นั่น เฉินเซี่ยงบอกเล่าประสบการณ์ในโลกันเทียนกู่ชั้นที่สองของเขาให้หลิงชูได้รับฟัง อันที่จริงกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวได้ปรับแต่งห้วงมิติแกนกลางดาวเคราะห์ของที่นั่นแต่ภายหลังมันมีอสุรกายก่อกำเนิดจากแก่นพิภพเหล่านั้นซึ่งมันไม่ใช่ฝีมือของกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวหากแต่เป็นฝีมือของวิหารกาลเวลาหลิงชูกล่าว เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วครุ่นคิดก่อนจะเอ่ยขึ้นว่าไม่ว่าอย่างไรพวกเราจะต้องรับรู้สถานการณ์ของห้วงมิติแกนกลางดาวเทียนกู่ให้แน่ชัดมิฉะนั้นกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวอาจจะย้อนกลับมาสร้างปัญหาแก่พวกเราได้ นี่ เป็นประเด็นที่เขาให้ความสำคัญอย่างยิ่งเพราะถ้าหากห้วงมิติแกนกลางเกิดปัญหาเพียงเล็กน้อยมันก็อาจเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ดาวเทียนกู่ทั้งดวงต้องล่มสลายลง เฉินเซี่ยงมองดูแก่นพิภพสีทองตรงใจกลางระหว่างนั้นหลิงชูขอตัวออกไปหาฮังเจียนเทียนและสมาชิกสมาพันธ์เทียนกู่ซิงคนอื่นๆเพื่อจัดตั้งวาระการประชุม บนดาวเทียนกู่มีขุมกำลังโบราณหลายฝ่ายมันมีทั้งเครือข่ายลับของวิหารกาลเวลารวมถึงเครือข่ายลับของปีศาจยูเซเวียและสามมหาเทพแดนอัคคีซึ่งพวกเขาต้องการกวาดล้างพวกมันให้หมดไปจากดาวเทียนกู่เพราะเกรงว่าพวกมันจะก่อปัญหาความวุ่นวายให้กับดาวดวงนี้หลิงชูยังคงมีการติดต่อกับตระกูลเทพอสูรเต่ามังกรและด้วยความช่วยเหลือของตระกูลเทพเต่ามังกรพวกเขาจะสามารถสร้างกองกำลังที่ทรงพลังได้อย่างรวดเร็ว เฉินเซี่ยงกำลังเฝ้ารอน้องสาวเสี่ยวจิงอย่างมีความหวังปัจจุบันเขามองว่านางมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแก่นดาราเป็นอย่างดีก็สมควรค้นพบสถานการณ์ของห้วงมิติแกนกลางนี้ได้ ถึงแม้ทักษะจิตทิพย์จะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างทะลุปรุโปร่งทว่ามันไม่ช่วยให้เฉินเซี่ยงวิเคราะห์เกี่ยวกับห้วงมิติแกนกลางดาวเทียนกู่ในปัจจุบันได้เลย เสี่ยวจิงโลหิตโลกันในนี้มีไว้เพื่อสิ่งใดกันแน่ เฉินเซี่ยงตั้งข้อสงสัยด้วยปริมาณที่มีมากมายมหาศาลกลุ่มร่างวิญญาณดาวดวงควรจะมีวัตถุประสงค์อื่น กลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวมีวัตถุประสงค์อื่นจริงๆโลหิตโลกันส่วนใหญ่สั่งสมอยู่ภายในหัวใจแก่นพิภพโดยจะมีการไหลออกมาตามจังหวะการเต้นของหัวใจแต่นั่นก็เป็นเพียงปริมาณเล็กน้อยเท่านั้น น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว แม้โลหิตโลกันที่ไหลออกมาจากหัวใจแก่นพิภพจะถือเป็นสัดส่วนที่น้อยมากทว่ามันสร้างประโยชน์ในการพัฒนาของดาวเทียนกู่อย่างมาก ตอนนี้เจ้าค้นพบอะไรบ้างหรือยัง เฉินเซี่ยงถามสรุปว่าการกลายเป็นหัวใจของแก่นพิภพถือเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้าย ตอนนี้ข้าค้นพบข้อเท็จจริงที่ว่ากลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวพยายามเสาะหาวิธีบ่มเพาะและมันกำลังเกิดความเบี่ยงเบนไปสู่วิธีทางแห่งความชั่วร้าย น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวอย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่ามันน่าทึ่งมากที่คนพวกนั้นสามารถพัฒนาแก่นพิภพให้เป็นเช่นนี้ได้ จริงสิแก่นดาราโบราณในกระจกเทพหกวิถีก็มาจากการบ่มเพาะของคนพวกนั้นหรือเปล่า เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วกล่าวถาม ใช่ แต่การบ่มเพาะแก่นดาราโบราณพวกนี้ได้มาถึงขีดจำกัดแล้วซึ่งคนพวกนั้นต้องการฟันฝ่าขีดจำกัดจึงพยายามคิดหาวิธีการต่างๆมาใช้พัฒนาแก่นพิภพดาวเทียนกู่อย่างเต็มที่ข้าจะอธิบายว่าอย่างไรดีอือมมปกติแล้วดาวเคราะห์จะต้องมีแก่นพิภพและสติวิญญาณดวงดาวแต่ถึงแม้จะเป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่ทรงพลังแต่แก่นพิภพและสติวิญญาณก็ไม่ได้ทรงพลังไปมากกว่าระดับของแก่นดาราโบราณ ขณะที่กล่าวอยู่นั้นน้องสาวเสี่ยวจิงยังคงฉายลำแสงไปยังหัวใจแก่นพิภพเพื่อทำการตรวจสอบต่อไป ดังนั้นกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวจึงต้องการเปลี่ยนดาวเคราะห์ให้เป็นสิ่งมีชีวิตอย่างนั้นหรือ เมื่อเฉินเซี่ยงคาดการถึงประเด็นนี้เขาก็เล็งเห็นผลลัพธ์ที่น่าพรั่นพรึง ใช่ กลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวพยายามทำสิ่งนี้มาโดยตลอดและปัจจุบันคนพวกนั้นประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแก่นพิภพให้เป็นหัวใจ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวครั้งที่กลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวอยู่ในโลกันเทียนกู่ชั้นที่สองพวกนั้นควรทำการทดลองหลายครั้งแต่ไม่ได้มีความคืบหน้ามากนักและท้ายที่สุดก็เป็นวิหารกาลเวลาที่แย่งชิงการควบคุมหัวใจแก่นพิภพ ความล้มเหลวในโลกันเทียนกู่ชั้นที่สองไม่ได้ทำให้กลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวย่อท้อและเบนเป้าหมายมาที่โลกันเทียนกู่ชั้นที่หนึ่งแทน ดาวเทียนกู่มีโลหิตโลกันมากมายมหาศาลหรือจะเป็นไปได้ว่ากลุ่มร่างวิญญาณดวงดาววางแผนจะใช้โลหิตโลกันของที่นี่บ่มเพาะกายเนื้อให้กับดาวเทียนกู่ ยิ่งเฉินเซี่ยงคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกว่ากลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวมีความคิดที่บ้าบิ่นอย่างมากเพราะดูเหมือนพวกมันต้องการเปลี่ยนให้ดาวเทียนกู่กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีตัวตน สมควรเป็นเช่นนั้น น้องสาวเสี่ยวจิงเห็นพ้องมันเป็นความคิดที่บ้าบิ่นมากแต่หากคนพวกนั้นประสบความสำเร็จในโลกันเทียนกู่ชั้นที่สองก็คงไม่ต้องระเหตุมาที่นี่อย่างแน่นอน หากว่าดาวเคราะห์ขนาดใหญ่กลายเป็นสิ่งมีชีวิตและมีตัวตนใครก็ตามที่สามารถควบคุมตัวตนนั้นได้ย่อมกลายเป็นมหาอำนาจและไร้เทียมทาน ช่วงต้นยุคมหาดาราวิญญาณกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวในนามเผ่าดาราเทียนกู่ได้ประสบความสำเร็จในการพัฒนาแกนกลางดาวเคราะห์ให้เป็นแก่นดาราที่ทรงพลังทำให้เผ่าดาราเทียนกู่กลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังที่สุดในยุคสมัยนั้น อย่างไรก็ตามเมื่อกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวขึ้นไปสู่โลกันเทียนกู่ชั้นที่สองคนพวกนั้นก็ต้องพบปัญหาและอุปสรรคที่ไม่อาจข้ามผ่านได้ เสี่ยวเสี่ยวจริงสถานการณ์ของวิหารกาลเวลาในตอนนี้เป็นเช่นไร เฉินเซี่ยงถามเจ้าคิดว่าวิหารกาลเวลารับรู้ถึงแผนการของกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวหรือไม่ ไม่รู้สิแต่ที่แน่ๆก็คือวิหารกาลเวลาสามารถใช้หัวใจแก่นพิภพในชั้นที่สองสร้างอสุรกายจำนวนมากได้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว เฉินเซี่ยงมองดูหัวใจแก่นพิภพด้วยความสงสัยแก่นพิภพขนาดใหญ่กลายเป็นหัวใจได้อย่างไร กลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวทำอะไรกับมันกันแน่ ข้าจะพยายามค้นหาคำตอบของเรื่องนี้ให้ได้ แต่จะว่าไปแล้วแก่นดาราก็ยังมีศักยภาพในการพัฒนาประเด็นนี้ทำให้ข้าสงสัยว่าทำไมกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวถึงหมดหวังในการพัฒนาแก่นดาราในวิถีดั้งเดิมซึ่งการกระทำของคนพวกนั้นดูคล้ายกับคนที่ไม่มีทางเลือกจึงต้องเบี่ยงเบนออกจากวิถีดั้งเดิมน้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวนางมักจะตั้งข้อสังเกตในหลายทิศทาง เสี่ยวจิงหัวใจแก่นพิภพนี้ไม่ได้แข็งแกร่งเกินไปใช่ไหม สภาพการของมันในตอนนี้ไม่ใช่สิ่งที่พวกเราต้องการดังนั้นพวกเราจะต้องทำให้มันกลับคืนสภาพเดิมเฉินเซี่ยงกล่าว มันยากเกินไปที่จะทำให้หัวใจแก่นพิภพกลับคืนสภาพเดิม นอกจากนี้ข้ายังพบว่าห้วงมิติแกนกลางดาวเทียนกู่กำลังเข้าสู่สภาวะเสื่อมถอยซึ่งพวกเราจะต้องแก้ไขมันอย่างเร่งด่วน น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว เมื่อได้ยินสิ่งที่น้องสาวเสี่ยวจิงพูดเฉินเซี่ยงก็นึกก่นด่ากลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวเขานำตระหยกสื่อสารออกมาติดต่อหาหลิงชูโดยหวังให้หลิงชูช่วยติดต่อหากลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวให้กับเขา เขาคิดจะสอบถามกับกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวโดยตรงเกี่ยวกับสถานการณ์ของห้วงมิติแกนกลางดาวเทียนกู่หลิงชูเพิ่งเสร็จสิ้นการประชุมกับสมาชิกสมาพันธ์เทียนกู่ฝ่ายอื่นๆก่อนจะพบว่าเฉินเซี่ยงติดต่อมาด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกว่าเขากำลังอารมณ์เสีย เกิดอะไรขึ้นหรือท่านอาจารย์ มันมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับห้วงมิติแกนกลางอย่างนั้นหรือ หลิงชูเร่งถาม หลิงชูการกระทำของกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวส่งผลให้ห้วงมิติแกนกลางกำลังเสื่อมสภาพ เฉินเซี่ยงกล่าวและเริ่มบอกเล่าถึงการวิเคราะห์ของน้องสาวเสี่ยวจิง หลังจากได้ฟังหลิงชูก็ตื่นตระหนกอย่างมากเพราะถ้าหากห้วงมิติแกนกลางพินาศลงดาวเทียนกู่จักต้องล่มสลายลงเป็นแน่แท้ เจ้าพอจะติดต่อกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงถามข้าต้องการพูดคุยกับพวกมันเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดหลิงชูกลับเข้ามาที่ห้วงมิติแกนกลางเขายื่นส่งแผ่นข่ายพลังให้เฉินเซี่ยงใช้สิ่งนี้ติดต่อกับคนพวกนั้น เฉินเซี่ยงเปิดใช้งานแผ่นข่ายพลังเพียงไม่นานเขาก็ได้ติดต่อกับชายชราที่เคยเจรจากันครั้งก่อน ตาเท่าหวังตอนนี้ห้วงมิติแกนกลางกำลังเสื่อมสภาพลงพวกเจ้าทำอะไรลงไปกันแน่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยน้ำเสียงหยาบกระด้าง นายน้อยเฉิน เจ้าได้รับรู้ถึงปัญหานั้นแล้วหรือ ที่พวกข้าไม่ต้องการออกจากดาวเทียนกู่มันก็มีส่วนมาจากเรื่องนี้เช่นกันเป็นความจริงที่ว่าห้วงมิติแกนกลางดาวเทียนกู่กำลังอยู่ในสภาพย่ำแย่ทว่าสถานการณ์โดยรวมยังอยู่ในการควบคุมของพวกข้าหากเจ้ายอมให้พวกข้าอยู่ต่อพวกข้าก็จะยังยื้อสถานการณ์เอาไว้ได้แต่เจ้าเลือกที่จะไม่ให้พวกข้าอยู่ต่อ ตาเท่าหวังกล่าวนายน้อยเฉินข้าคงต้องบอกเจ้าว่ามันสายไปแล้ว พูดบ้าอะไรของเจ้า เฉินเซี่ยงกระแทกเสียงฉุนเฉียว ในกระบวนการเปลี่ยนแก่นพิภพให้เป็นหัวใจมันก่อให้เกิดปัญหาบางอย่างพวกข้ามีความสามารถที่จะยับยั้งผลกระทบของมันตราบใดที่ยับยั้งผลกระทบนั้นไว้การเสื่อมสภาพของห้วงมิติแกนกลางก็จะหยุดลงซึ่งแน่ละว่าการจากไปของพวกข้าย่อมทำให้การเสื่อมสภาพของห้วงมิติดำเนินต่อไปต่อให้พวกข้าจะย้อนกลับไปในตอนนี้มันก็ไม่มีหวังแล้ว ตาเท่าหวังกล่าว บัดซบทำไมเจ้าถึงไม่บอกเรื่องนี้กับข้าตั้งแต่แรก เฉินเซี่ยงตวาดอย่างเดือดดาลพวกเจ้ามันต่ำช้าจริงๆเป็นเพราะพวกเจ้าแท้ๆดาวเทียนกู่ของข้าจึงเป็นแบบนี้ จริงๆแล้วพวกข้าก็หวังให้ดาวเทียนกู่แข็งแกร่งขึ้นแต่มันช่วยไม่ได้จริงๆตาเท่าหวังกล่าวพลางถอนหายใจ ข้าเคยไปยังโลกันเทียนกู่ชั้นที่สองมาแล้วข้ารู้ว่าพวกเจ้าเปลี่ยนแก่นพิภพของดวงดาวให้กลายเป็นหัวใจข้ารู้ว่าพวกเจ้าต้องการเปลี่ยนให้ดาวเคราะห์กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีตัวตนแต่พวกเจ้าล้มเหลวมาโดยตลอด เฉินเซี่ยงพูดในสิ่งที่เขาได้รู้มาเมื่อพวกเจ้าพบว่าดาวเทียนกู่มีโลหิตโลกันมหาศาลพวกเจ้าก็คิดว่าจะได้ประสบความสำเร็จจริงๆสักทีแต่ท้ายที่สุดมันก็ล้มเหลวอีกตามเคย ตาเท่าหวังถึงกับนิ่งเงียบครู่ต่อมามันก็กล่าวขึ้นว่านายน้อยเฉินเจ้าเป็นคนที่น่าทึ่งจริงๆไม่นึกเลยว่าเจ้าจะเล็งเห็นถึงประเด็นเหล่านี้ได้เฮ่ออในสายตาของพวกข้าดาวเทียนกู่มีคุณสมบัติครบถ้วนและมันควรจะประสบความสำเร็จอย่างมากแต่สุดท้ายมันกลับ ดูเหมือนการเปลี่ยนดวงดาวเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีตัวตนจะเป็นเพียงเรื่องเพ้อฝันเท่านั้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ